My God ทุกคนคะดิฉันได้แล้วนะคะ ได้ของแล้วนะคะ พอดีว่าพี่สาวดิฉันส่งมาให้จ้านะสาวของดิฉันส่งมาให้จ้า เป็นของที่มาจากไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องดูของกันนะคะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะ กล่อง นี่นะคะกล่องใหญ่มากนะคะประมาณสิบสามกิโลได้นะคะ คือค่าส่งแบบ แพงมากเนาะค่าส่งอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ กล่องแล้วให้ยกให้ดู ประมาณนี้ มันไม่ขนามือเราหรอก เพราะว่าเราใช้เป็นพวกใช้แรงงานนะคะ <laughs> มาอยู่ญี่ปุ่นต่อให้ทำตำแหน่งอะไรก็โดนใช้แรงงานอยู่ดีค่ะ โอเคนี่นะคะเราเหมือนเราโดนแกะไปแล้วนะคะหนึ่งอัตราด้วยกันนะคะ เรามาดูกันว่าของเราจะอยู่ครบไหมยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะปกติไม่เคย แบบห่างบ้านเนี่ยไม่เคยอยู่ไกลบ้านเนี่ย จะสนิทกับน้าอยู่มากๆนะคะ แล้วก็แบบไม่เคยแบบมาอยู่ไกลบ้านเลยขนาดนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้ของขวัญจากไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะรู้เรื่องแล้วอู้ว้าว ว้าวโอ้ยเยอะมากนะคะทุกคนอยากให้ดูเห็นประมาณนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ของเยอะมาก เรามาดูกันนะคะว่าของที่เราได้มานะคะ เราได้อะไรมาบ้างเนาะ คลิปนี้ต้องยาวแน่ๆทุกคนทำใจเนาะ แกะออกมาเลยเจออะไรน้ำพริกกากหมู <laughs> ดีใจมากได้น้ำพริกกากหมูแล้วน้ำพริกกากหมูนะทุกคน ก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ อันนี้ยังไม่เคยกินอ่ะ แต่ว่าเส้นมันบอกว่าเส้นนุ่มเนาะอันนี้น่าจะอร่อย ถั่วแปบ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าแม่แม่อยู่อะชอบกินแล้วคราวนี้น้าอยู่อะคงส่งให้แม่อยู่ด้วยนะ ก็เลยแบบซื้ออันนี้มา อันนี้คืออืมถั่วแปบอ๋อ ก็อ่ะโอเคไม่ได้แล้ว ผัดหมี่โคราชนะคะ เอ้ย อันนี้มาเป็นขวดแบบนี้เลย ปกติหยกซื้อหยกซื้อเป็นซองเนาะ อันนี้เป็นขวด เออไม่เคยกินอันนี้ คุณยาย หนึ่งสองสามสี่สี่ แล้วก็อันนี้นะคะ อุ้ย อุ้ย อันนี้น่ารักทุกคน เล็บปลอม เป็นเล็บปลอมแบบว่ามีกาวแล้วก็มีตัวขัดเล็บให้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก คือทุกคนใครที่รู้ว่าอยากทำงานโรงงานอาหารนะคะ มันจะทำเล็บไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยากทำเล็บเราต้องแบบถอดแบบถอดง่ายๆแบบนี้นะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ ต้นตำรับไทย อืม จะทำอะไรกินดีเนาะแบบนี้ อุ้ย อุ้ยส่งอันนี้ได้เฉย กระเทียมดอง อันนี้ได้เฉย อันนี้มาได้ไงงงกระเทียมดองมาได้ด้วยนะคะทุกคน ขึ้นเครื่องมาเนาะ แล้วก็แบบแต่ว่า คือน้าหยกอ่ะ คือแกจะเก่งมาก แกจะซีซีลอย่างดีเห็นไหมกระเทียมดองได้เฉยนะคะ ทางเครื่องบินนะ ไอกระเทียมดองไม่เท่าไหร่ ทำมาริน แทมมารินได้เฉย ทุกคนรู้ไหมว่าแทมมารินคืออะไร แทมมารินก็คืออ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มะขามดองนะคะ อุ้ยอยากกิน อืมมะขามดอง มันมีน้ำมันมีน้ำจิ้มป่าวะบอกว่า <laughs> ไม่มีพริกพริกน้ำพริกเขาเรียกอะไรอ่ะพริกน้ำจิ้มอ่ะเออ <laughs> อันนี้อันนี้งงคืออะไร <laughs> บ๊วยมะขาม มันเป็นรสชาติจะใดอ่ะ เฮ้ยลูกสองอยู่สงสัยอ่ะ เรามามาแกะกินกันไหมบ๊วยมะขามมันเป็นจะใด โอ้ยห้าบาท อันนี้หยกไม่เคยเห็นเลยอยู่เมืองไทยหยกก็ไม่เคยกินนะคะ มันเป็นยังไงเนี่ย หรือว่ามันเป็นมะขามเปียกแล้วเขาเอามาใส่เป็นในแบบในลูกอมอย่างเงี้ย มันจะเป็นซองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดชิมแป๊บนึง เป็นแข็งๆเนาะทุกคน ทุกคนใครเคยกินบ้างอ่ะ ใครเคยกินเล่าให้หยกฟังหน่อย คลิปนี้บอกเลยว่าสิบห้านาทีก็ยี่สิบนาทีก็อย่าว่ากันนะ คือแบบ <laughs> แกบอก ทุกคนมันติด มันติดบ๊วย มันติดไอ้ถุงอ่ะ คือถุงนี่คือแบบมันเอาไม่ออกอะค่ะทุกคนเรากินถุงลงไปด้วยได้ไหม <laughs> อืมกินถุงเข้าไปด้วย อืมอร่อย ใช่ มันเค็มๆเปรี้ยวๆแต่ประเด็นคือถุงมันติดนะเห็นทุกไหมทุกคนถุงมันติดแล้วมันเอาออกไม่ออก เอาไว้ที่หลัง โอเคเอาไป โอ้มะม่วงกวนแห้ง ทุกคนเชื่อไหมว่าเด็กโรงงานอยู่อะเคยทำอันนี้มา แล้ว รู้ไหมคะว่าทุกคนเด็กอะโดนเอ่อ ส่งไปทางเรือมั้งกงสุลอะ เขาเอาทิ้งเลยเขาไม่ให้เข้าเนาะแต่อันนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าแพคเกจจิ้งแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างมันดูโอเคมั้งเขาก็เลยให้เข้านะคะ มันแล้วแต่ดวงคนด้วยแหละ บักม่วงดองกรี๊ดมากอันนี้อยากพูดเลย คือแบบอยากให้ส่งมาเยอะๆมากเลยอันนี้มาเดียวเหรอ <laughs> แต่แบบ ได้คือดีใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมากินกัน ไว้มามาอันไม่ใช่มะยม ไอ้นะเขาเรียกองุ่นดองน้ำน้ำลายแต่ <laughs> องุ่นดองนะคะทุกคนปกติอยู่ไทยแบบไม่อยากกินหรอกแต่แบบวันนี้รู้สึกแบบเริ่มอยากแล้ว เนื้อบ๊วยหั่นนะคะ เอาไว้กินเล่นเนาะ อุ้ย มันน่าจะอร่อยนะ เพราะอันเมื่อกี้ก็อร่อยที่เป็นมะขามบ๊วยอะอร่อยก๋วยจั๊บเวียดนามอีกแล้วนะคะ ถั่วแปบ ก็ฮอตต้าขิง เออ อันเนี้ยหยกอยากได้เลยพี่ต่ายรู้ใจหยกมากเลยนะคะ เพราะว่า เวลาอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยร่างกายเรามันจะเย็นง่ายใช่ไหมให้กินน้ำขิงเนี่ยจะดีมาก มันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ มันจะไม่เป็นเหมือนชิโมยาเกะที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ อุ้ยซอสสำหรับดอง อุ้ยอันนี้ อันนี้ปลื้มมาก ซอสสำหรับดองกุ้งปูไข่ผัก ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันดีกว่า เป็นไงแซลมอนดอง แซลมอนดอง ฮึ อีหยังล่ะนี่ อีหยังล่ะนี่ มาเป็นปิ๊บนะคะทุกคน น่ารักมากพายสอดไส้สับปะรดเนาะอันนี้เออ แล้วมันอายุหมดอายุตอนไหนล่ะแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปแจกให้ ให้คนญี่ปุ่นที่โรงงานกินด้วยนะคะ มันน่ามีหลายอันให้เด็กน้อยกินด้วยดีกว่าเนาะ ถ้ามันเยอะอ่ะ อุ้ย ทุกคนมีแต่แนวเซอร์ไพรส์ อุ้ยเธอจานมันเป็นจานแบบว่า จานไม้อ่ะทุกคนทรงตื้น ทุกคนมันน่ารักมากแต่คือแบบอะไรแบบนี้อยู่ญี่ปุ่น ทุกคนอาจจะมองว่ามันน่าจะมีขายใช่ไหมแต่แบบเป็นไม้แบบอย่างเงี้ยไม้แบบดีๆแล้วมันเบานะคะ ไม่ค่อยมีเนาะจะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นซื้อแบบร้านเฟอร์นิเจอร์อาจจะมีเนาะ เอาไว้ใส่แบบว่าของของกิน คุณค่ะ แล้วก็ มี เป็นใบเมี่ยงยวนนะคะ อันนี้ที่จริงมีขายแต่ว่าอันนี้เป็นของไทยเนาะเดี๋ยวเรายังไงลองทำกินดูนะคะ ที่ญี่ปุ่น อุ้ยมีเล็บอีกแล้วนะคะ เล็บลายนี้สวยมากนะคะ เออแล้วเล็บแบบจะติดได้ไหมก็ไม่รู้เป็นแบบแฟชั่นดีโอน่ารักมากอ่ะ อืมขอบคุณนะคะ ก๋วยจับยวนตาแม่อีพิมพ์นะคะ ทุกคนอุ้ยมีมีแกะด้วยอ่ะเขาแกะดูหรือเปล่าวะมันมีแบบโดนแกะด้วยอ่ะ เหมือนจะโดนแกะดูนะคะ ทุกคนไม่รู้เขาแกะหรือเปล่าหรือมันขาดเนาะ เป็นของกินเนาะก๋วยจับยวนแม่อีพิมพ์นะคะอยู่ยังไม่เคยกินเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวดีกว่าเนาะ แล้วก็มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ น้ำข้นแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปโอ้ทุกคนหนูอยากได้ประมาณสักสิบห่อไม่แต่ซื้อส่งมากี่ห่อเนี่ย กี่ส่งมากี่ห่อเนี่ยอยากได้สักสิบห่อนะเนี่ยได้ส่งมาสิบห่อเพราะทำทำก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เป็นนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเออมันดีอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าเนาะหลายๆอย่าง ก็ มีเส้นขนมจีน เส้นขนมจีนจะชอบกินอยู่แล้ว ปกติถ้าไม่มีเส้นขนมจีนก็จะกินเส้นโซเมงแทนนะคะ แล้วก็มีน้ำแกงมัสมั่นน้ำพริก น้ำพริกพริกพริกเผาหวาน อุ้ยขอบคุณค่ะ อยากกินน้ำพริกนะคะอยากชอบกินเนาะน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ปลา เออปลาอันนี้หยกก็มักกินเลยแต่หยกลืมคือกันที่ไหนรู้รู้ใจอีกแล้ว ปลาเหลืองอะอะไรปลาข้าข้างเหลืองหวานโรยงา อันนี้น่ะหยกชอบกินอยู่นะ อยู่ไทยอ่ะ แต่ว่าพอเราพอเรามาอยู่ญี่ปุ่นเราก็ลืมลืมว่าเราชอบกินอะไรไปบ้างแต่กินอยู่ โอ้ยน่ารักมากปลาตะกะแห้งนะคะไว้ทอดกินเอาไว้ ปลานี่แซ่บปลานี่อร่อย ปลานี่อร่อยนะคะ คือมันดีมากเลยแพ็แพ็กเกจนะคะ ใครที่แบบส่งมาที่ญี่ปุ่นไทยแพ็กเกจแบบนี้คือ ผ่านนะคะ ทางเครื่องก็ผ่าน พริกหม่าล่า อุ้ยรู้ใจพริกหม่าล่าอยากอยากได้อยู่พอดีเลย คือจะเอาไปแบบ ย่างย่างกิน นี่ ทุกคนเห็นอะไรที่เป็นกล่องกล่องในนั้นไหม <laughs> อย่าบอกนะว่ามันเป็นหม้อ มันเป็นหม้อ มันเป็นหม้อ เครื่องครัวคุณภาพตาจรวดหม้อจิ้มจุ่ม เดี๋ยวนะมันจะกินยังไง เดี๋ยวจะแกะดูเลยนะคะทุกคน แล้วมันจะกินยังไง อ๋อ มันเป็นจานี้ อ๋อ มันเป็นแบบ อ๋อ มันเป็นแบบหม้อ หม้อ หม้อไฟเวลาเรา เวลาเรากินแบบ แล้วก็ใส่อันนั้นเอาอะเวลาเรากินตามร้านอาหารอะเออ ก็ดีนะคะ กินแบบซุปกินซุปอะไรเงี้ย เออ ก็น่าจะหามาใส่ได้อยู่เนาะอันเนี้ยเป็นเทียนเทือนอะไรว่าไป เนาะน่ารักขอบคุณค่ะ มีทาโร่นะคะ โอ้ยน่ารักจัง อ๋อมีน้ำพริกกากหมูอีกแล้วเดี๋ยววันนี้กินดีไหมเนี่ย อร่อย น่าจะอร่อยนะ แล้วก็มีเครื่องปรุง อ่า เป็นกุ้งอบหม้อดินแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงพะแนง เออ แกงพะแนงอยู่อยากกินอยู่เหมือนกัน ซุป เพราะมาคู่กับไอ้หม้อเมื่อกี้ก็ต้องมีซุปนะคะ เป็นฮอตพอตเนาะอันนี้เป็น ภาษาจีน เนาะหม่าล่าอะไรเงี้ย เออ ก็หมูหยอง หมูหยองอยู่ไม่โดนนะมันมีโดนเหรอ คือ คือแม่บอกว่าหมูหยองอ่ะ แม่แบบแกไม่ได้นะคะ เพราะว่าโดนโดนเอาคัดออกแต่เฮ้ยห่อสอขอนแก่นอย่างดีเลยนะ ไม่โดนนะ ทางนี้ไม่โดนนะจ๊ะคุณแม่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เอาไว้ใส่เนื้อสตงเนื้อสเต็กนะคะได้หมดแล้วนะทุกคน เฮ้ยหมู หมู หมูแดดเดียวทุกคน ทุกคนเห็นเราอย่างนี้เราไม่ได้คนทำขยันทำกับข้าวขนาดที่จะทำหมูแดดเดียวกินเองอะไม่อยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ แล้วก็ อย่างไรนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ แจ่วฮ้อน อุ้ย น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนป่ะ อุ้ยอย่าว่า อุ้ยทุกคนอย่าว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน จริงไหม <laughs> ตื่นเต้นนะคะทุกคน อุ้ยพริกแกงนะคะ ไม่ใช่น้ำจิ้มพริกแกง น้ำแจ่วฮ้อนทุกคน เฮ้ย แจ่วฮ้อนยกซดนะคะ เดี๋ยวเราจัดกันนะคะ มีมีหม้อแล้ว รับรอง ได้กินแน่นอน แล้วก็มีน้ำน้ำพริกปลาย่างนะคะปลาย่าง น้ำพริกปลาย่าง เป็นของที่หยกกินแน่ๆอ่ะเออ เป็นพริกมันกุ้ง นะ เออ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วรักนะคะอะไรแบบนี้ แต่ยังไม่เคยกิน อุ้ย อุ้ยอันนี้หมูแท่งกรอบนะคะห่อมาดีมากนะคะ มันไม่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะแบบยังเป็นแท่งๆอยู่จับดูก็รู้เนาะ โอ้เจ้าสัวเจ้าสัว ผงพะโล้เนี่ยทุกคนใครนะคะ ที่แบบยังไม่เคยไปต่างประเทศแล้วไปต่างประเทศครั้งแรกสิ่งที่ must have เลยคือผงพะโล้นะ ผงพะโล้นี่คือผงกันตายเดี๋ยวพูดเลยแบบไปอยู่ไหนอยู่ได้หมด แล้วก็รสดีนะคะ รสดีนี่คือแบบที่บ้านกลัวแบบอยู่ไม่ได้มากๆว่ารสชาติมันไม่ถูกปากอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือที่เอามาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะยังเหลืออยู่ประมาณสองซองใหญ่นะทุกคน แต่ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวทำกับข้าวอยู่แหละแค่แบบ ทำบ้างไม่ทำบ้างเนาะ <laughs> ก็แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเราชอบกินอยู่อู้ มะพร้าวเนื้อแก้วกะทิก็ผงชาบูชาบู แล้วก็อุ้ยอ๋อสมุนอันนี้เป็น อะโลเวล่าเก้าสิบห้า เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้โฆษณานะคะ แต่คือเอาไว้แบบทาผิวมาร์คหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ ขอเป็นมะพร้าวเนื้อแก้ว หมดแล้วนะคะทุกคน โห ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีมากๆเลยนะคะ พี่ต่ายนะคะ ขอบคุณนะคะที่ส่งขนมของกินมาให้หยกเยอะเลยนะคะ แล้วก็เลนะคะหยกชอบกินรสนี้ถ้าทุกคนรู้นะคะ ก็จะรู้ว่าหยกชอบเลทำไมห่อมันเล็กจังอะคือเราไม่ได้กินนานแล้วห่อมันแบบ ห่อมันหดลงไปหรือเปล่านี่สิบบาทหรือเปล่าคะอันนี้หยกไม่ไม่รู้นะคะ แต่ญี่ปุ่นคือหาเลยากอยู่ แต่จะให้ทุกคนดูนะคะลายของแบบเยอะมากนะคะ มารีวิวแกะกล่องสุ่มนะคะ ของกินจากเมืองไทยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะอย่าเดี๋ยวเรามารีวิวอะไรต่างๆ นานาด้วยกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย